สวัสดีครับเมียบอโอนทุกคนทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับเจเดียนโอนเซราะกราว บุรีรัมย์ครับ วันนี้เรามีผลไม้ นะครับอร่อยๆมากินกันนะครับ ซึ่งมันเป็นผลไม้ที่ เรียกว่าตุ้มติ๊บนะครับภาษาเขมรเขาเรียกว่าตุ้มติ๊บ ส่วนภาษาไทยนั้นเขาเรียกว่าน้อยหนานะครับบักน้อยนะ ภาษาเขมรเขาเรียกว่าตุ้มติ๊บครับแม่อองปูนวันนี้ จะมากิน ให้ดูว่า น้อยหนาพื้นบ้านของหลังบ้านครับข้างบ้านครับข้างสวน นะครับ ผมยังไงนะแม่อองปูนเอ้ย กี่เขาจะตุ้มเตี้ยบ ตุ้มเตี้ยบพูดอย่างนี้นะครับอย่าไปพูดอย่างนี้ตุ้มเตี้ยบนะครับตุ้มตีบ จะไงยำมือนี่ รีวิวสั้นมือนี่ มาได้ บ้านบัวบุญเพลบัดตุ้มกำลังจะไง เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าและช้ารอ ประเดิมเลย มานายเอ้ย อยู่บ้านหุบมะนาวมือเนี่ยตุ้มเตียบ อันนี้ก็มันไม่ติ้งกี่แต่เนอะ แต่เคยลองที่ติ๊กต็อกน้องกินลูกมันกินตัวจะจอสดายอู้สดายเป็นอยู่มวยไอซีเนาะแม่นนะ เหนียวหวานนุ่ม เนี่ยดู เนื้อนุ่มมากแมวบนนุ่มด้วยหอมด้วย นะ เนื้อแน่นเนื้อเยอะ ติ๊บยังมีใจอย่างนี้ ติ๊บนี้ดีอย่างหนึ่งครับมันไม่มีใจนะมันไม่มีพวกไอ้ เพี้ย มาเกาะติด ไม่มีฮะ มันเลยทำให้เรากินอร่อย นี่ อร่อยมาก แกะเยอะเลยง่ายๆดี มาเลี่ยมผมตีโม
โอ้เติม ไอ้ชม จ้ามัดไปเลยเพื่อนเรามาสมัยชม
<laughs>
ลงเร็วลงเร็วใจเสือยายจะไปเอาปู แม่จะไล่เขาให้จะโอ้
ไปเอ็มลัง
แต่ โอ้โหสลาวะเรามาเตียนให้ตกมัน
ก็ถ้ากินหมดสี่ลูกนี้คืออิ่มอ่ะข้าไม่ต้องกินอ่ะ คือเวลาผมกินผมจะชอบกินแบบนี้แหละ เบลบางปนตรงนี้นี่ครับ อันนั้นก็ได้ซีบรอแล้ว ที่จริงไม่น่ากินบรอนะครับผม ถ้าทุกคนรู้จักกินคือเราแกะเลยครับเพราะมันสุก ไอ้เปลือกมันไม่สุกมันไม่ติดกับไอ้นี่เลยนะมันเจือบน้องไส้ไหนก็แกะก็ได้หมดเลยนะ คือมันเป็นวิถีชีวิตตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วครับเวลากินผมกินในแบบนี้แหละ ผมไม่ค่อยใช้ช้อน มันซอได้ช้อนเมื่อกี้ที่แบบที่จะให้ แกก็โดนก็เหยาะใจเลยเหยาะเลย วิบัติอัตรสเตียงนะไอ้คันวิปเอ็ม นะบนเฮ้ยจังไงนะ จังไงนะจังไงนะเนี่ย พันโซกราวเองเลยแมวผลมันไม่พันตุ้มเลยไอ้ติงตามตะลงตามตลาดเลย อันนี้คือปุ้ยโซกราวเลยนี่ครับปุ้ยโซกราวของแท้ คือเอ็มจังไงครับแมวบน คือใส่วิศวัตบาทขึ้นเนี่ยเวลาดึงปุ๊บเดี๋ยวซอยจองโมจะนะเอเลยต้องใช้วิธีนี้ครับผม คือ เหนียวนุ่มนะครับวิสออตแต่เวียนนุ่มมัน แล้วเรียกคำนี้เอ็มแบบ ชุ่มปากเลยนะเวียมัน คือเวียเอ็มอ่ะ ทุกคนน่าจะเคยกินนะครับ อันนี้เก็บมาบ่มก่อนนะเพราะว่าถ้าเก็บให้มันสุกบนต้นมันมานที่ปากกระจาบซีบัดมูล มือใส่แบบ ล่อทาง
ไปกินมือมุ่งโดนจัดหนา จี้มือ อีกมืออะไรก็จี้ละซีเอเอกี
ก็ใช่ไหม ที่แบบเจ้ามือบัตรมันเมนโอยบัตรมันเมนโอดเมนโอยก็คือ วิก็ผลไม้สกราบัตรหน้านี่วิก็ช่วงนี้นี่วิก็ช่วง ที่ผมยืนต้องมาซีตุ่มตีบ อัดเมนอ่ะ ที่มันเอามาโยมือนี่คือ มันไม่ตีบตลาดอ่ะวิก็ตีบสระ ตีบได้ดำหนังธนาได้คุณเอง กินได้